สวัสดีค่ะนักเรียนป .3 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูตุ๊กตาจะพานักเรียนมาทำกิจกรรมที่ 1 นะคะ ในเรื่องจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลอย่างไรนะคะ ซึ่ง นักเรียนก็สามารถทำในแบบฝึกหัดได้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดนะคะที่คุณครูจะเอามาให้นักเรียนทำนะคะ อยู่หน้าที่ 8 นะคะนักเรียน อยู่หน้าที่ 8 นะคะ เห็นไหมคะ อยู่หน้าที่ 8 ทำเฉพาะตอนที่ 1 นะคะ ตอนที่ 2 เรายังไม่ทำนะคะ นะ ทำเฉพาะตอนที่ 1 ตอนที่ 2 คุณครูยังไม่ทำนะคะ ตอนที่ 2 คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาทำในคาบต่อไปนะคะ วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูก็ มีลิงก์วิดีโอนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ จากสสวท.นะคะ ให้นักเรียนศึกษาก่อนนะคะ เพราะว่า ลิงก์ที่คุณครูหามาให้นักเรียนดูนะคะ วิดีโอที่คุณครูหามาให้นักเรียนดูเนี่ย เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราจะทำในแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ ดูนะคะ เราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะ ทีนี้ บางคนนะคะ ถ้าไม่ทันนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ดู ย้อนหลังได้ หรือว่า สต็อปไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็สามารถดูย้อนหลังไว้ได้นะคะ ส่วนคนไหนที่ยัง ไม่ได้รับแบบฝึกหัดนะคะ สามารถทำใส่ใน สมุดนะคะ ทำใส่ในสมุด หรือนะคะ ไม่อยากทำใส่ในสมุด ฉันอยากทำในแบบฝึกหัดอย่างเงี้ย ก็สามารถ มา รับ ฝึกหัดได้ที่โรงเรียนนะคะ วิดีโอมาแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครู ทำให้มันจอใหญ่ๆก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูจิ๊บแล้วก็รับบี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ รับบี้ทักทายเพื่อนๆหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครูจิ๊บมีกิจกรรมอะไรมาให้พวกเราทำกันหรอคะ
วันนี้นะคะครูจิ๊บก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้รับบี้แล้วก็เด็กๆเนี่ยได้ทำกันอย่างแน่นอนค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ ครูเนี่ยก็อยากที่จะให้รับบี้แล้วก็เด็กๆเนี่ยได้ดูภาพสิ่งของบางอย่างกันก่อน
เอ๊ะ ภาพอะไรเหรอคะ
ถ้าอยากรู้ใช่ไหมคะ ก็ไปดูพร้อมๆกันเลยสิคะ เป็นไงคะ เด็กๆดูทันกันหรือเปล่าเอ่ยว่าเป็นภาพอะไร
ก็ภาพตู้เย็น โทรทัศน์ แล้วก็พัดลมไงคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ทั้ง3อย่างนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ไม่แน่ใจว่าเด็กๆแล้วก็รับบี้เนี่ยรู้จักแล้วก็เคยใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้กันมาบ้างหรือเปล่า ว่าแต่นอกจากเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้ง3อย่างนี้แล้วเนี่ย เด็กๆกับรับบี้เนี่ยยังรู้จักแล้วก็เคยใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรกันอีกบ้างนะ เอาละค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ครูนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้กันดีกว่าว่าจะตรงกับที่เด็กๆแล้วก็รับบี้เนี่ยรู้จักแล้วก็เคยใช้กันบ้างหรือเปล่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ครูนำมาให้ดูวันนี้ คิดว่าเด็กๆแล้วก็รับบี้เนี่ยก็คงจะเคยรู้จักแล้วก็เคยใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้กันอยู่บ้างแล้วใช่ไหมเอ่ย แต่ทราบกันหรือเปล่าคะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดเนี่ยมีค่าไฟฟ้าต่อเดือนประมาณกี่บาท
นั่นสิคะ รับบี้ก็เคยใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหลายอย่าง แต่ไม่เคยรู้เลยว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดไหน มีค่าไฟฟ้าต่อเดือนเท่าไหร่บ้าง
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ครูก็มีข้อมูลค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดเนี่ยมาให้เด็กๆแล้วก็รับบี้ได้ดูกันด้วย แต่ข้อมูลที่มีเนี่ยจะจัดกระทำและก็สื่อความหมายในรูปแบบใดบ้าง และรูปแบบใดที่จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเข้าใจได้ง่ายว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดเนี่ยมีค่าไฟฟ้าต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันในกิจกรรมกันเลยดีกว่าค่ะ
เย้ ไปกันเลย
กิจกรรมที่เราจะไปทำกันในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อว่าจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลได้อย่างไรค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆเนี่ยไปอ่านจุดประสงค์ของกิจกรรมกันก่อนในหัวข้อทำเป็นคิดเป็นค่ะ โดยจะให้อ่านด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งระหว่างที่อ่านเนี่ยเด็กๆก็กดพักวิดีโอไว้ก่อน พออ่านจบแล้วนะคะ ก็ค่อยกดเล่นวิดีโอต่อค่ะ เมื่ออ่านกันเสร็จแล้วเนี่ยก็ลองคิดกันดูซิว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเราจะเรียนกันเรื่องอะไร เรียนกิจกรรมนี้ด้วยวิธีการใด และเมื่อเด็กๆเรียนเสร็จแล้วอะค่ะ จะสามารถทำอะไรได้ ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มอ่านกันได้เลยค่ะ
นักเรียนนะคะ อ่านตามนี้นะคะ แล้วก็เขียนบันทึกลงไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะบันทึกข้อ1นะคะ
ที่เราได้อ่านจุดประสงค์ไปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาตรวจสอบความเข้าใจของเด็กๆกันก่อนดีกว่าค่ะ จากคำถามที่ครูได้ถามไปใน 3 ข้อตอนแรก เด็กๆน่าจะได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมเอ่ย กิจกรรมนี้นะคะเราก็จะได้เรียนกันเรื่องการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลค่ะ โดยจะเรียนด้วยวิธีการฝึกทักษะนั่นเอง และเมื่อเรียนจบกิจกรรมนี้แล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่ายถูกต้องและรวดเร็วนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นสิ่งที่ต้องใช้ในกิจกรรมค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้นะคะ ก็มีอยู่1อย่างนั่นก็คือใบแจ้งค่าไฟฟ้าค่ะ
กิจกรรมนี้นะคะ คุณเป็นกิจกรรมที่2วันนี้เรายังไม่ทำนะคะ
โค้ดหรือว่าพิมพ์ short URL ที่แสดงอยู่ในวิดีโอตอนนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนเนี่ยไม่สะดวกในการเตรียมนะคะ ก็สามารถที่จะทำกิจกรรมได้เหมือนกัน โดยครูเนี่ยก็จะมีใบแจ้งค่าไฟฟ้านะคะ ให้นักเรียนได้ดูในระหว่างทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันค่ะ แต่วันนี้นะคะ ครูก็มีวิธีการสแกน QR code ให้ดูเป็นตัวอย่างด้วย เดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะว่าทำยังไง
ใครที่ไม่อยากสแกนนะคะ ก็รอดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียน list มาให้เลยนะคะ หรือนักเรียนดูในวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เขียนลงไปในแบบฝึกหัดนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของทำอย่างไรนะคะทำอย่างไรในกิจกรรมนี้เนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน2ตอนนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะทำตอนที่1กันก่อน เดี๋ยวครูเนี่ยจะให้เด็กๆอ่านทำอย่างไรด้วยตัวเองนะคะ โดยที่ระหว่างอ่านเนี่ยก็ให้กดพักวิดีโอไว้ก่อนค่ะ พออ่านเสร็จก็ค่อยกดให้วิดีโอเล่นต่อค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อว่าเราจะทำอะไรกันบ้างค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ อ่านทำอย่างไรกันจบแล้วใช่ไหมคะ งั้นก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกันเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาตรวจสอบความเข้าใจจากการอ่านกันก่อนดีกว่าค่ะมาเริ่มที่คำถามข้อแรกกันนะคะ ถามว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องอ่านข้อมูลค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากระดับประสิทธิภาพพลังงานเบอร์ 5 เนี่ยทั้งหมดกี่รูปแบบอะไรบ้างคะ คิดกันออกไหมเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ เด็กๆนะคะก็จะต้องอ่านข้อมูลค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้เนี่ยทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกัน นั่นก็คือรูปแบบข้อความ แบบแผนภูมิรูปภาพ แล้วก็แบบตารางนั่นเองค่ะ แต่ เด็กๆรู้จักคำว่าระดับประสิทธิภาพพลังงานเบอร์ 5 กันหรือเปล่าเอ่ยว่าคืออะไร ระดับประสิทธิภาพพลังงานเบอร์ 5 นะคะ ก็คือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากบอกระดับประสิทธิภาพการประหยัดเบอร์ 5 ซึ่งประหยัดได้สูงสุดนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ อ่านข้อมูลค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้ง 3 รูปแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะต้องทำอะไรต่อเอ่ย ใช่ค่ะ ก็จะต้องอภิปรายนะคะ แล้วก็บันทึกว่าทั้ง 3 รูปแบบเนี่ยมีข้อมูลอะไรที่เหมือนกันบ้างนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆเนี่ยจะต้องอภิปรายแล้วก็เปรียบเทียบการนำเสนอข้อมูลทั้ง 3 รูปแบบในเรื่องใดบ้างเอ่ย ตอบกันได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องอภิปรายแล้วก็เปรียบเทียบการนำเสนอข้อมูลทั้ง 3 รูปแบบนะคะ ก็มีอยู่ 2 เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือการนำเสนอข้อมูลรูปแบบใดนะคะ ที่จะทำให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วว่าค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ค่ะ และอีกเรื่องนะคะก็คือการนำเสนอข้อมูลรูปแบบใด ที่จะทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใดเนี่ยจะมีค่าไฟฟ้าต่อเดือนสูงที่สุดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวครูนะคะก็จะให้เด็กๆนะคะ ลงมือทำกิจกรรมกันค่ะ โดยจะให้เด็กๆนะคะ อ่านข้อมูลค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นำเสนอใน 3 รูปแบบนะคะ แล้วก็อย่าลืมบันทึกด้วยว่าการนำเสนอข้อมูลทั้ง 3 รูปแบบเนี่ยประกอบด้วยข้อมูลอะไรบ้าง เด็กๆนะคะสามารถที่จะดาวน์โหลดแบบบันทึกนะคะ ออกมาบันทึกผลได้จากในระบบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปดูตั้งแต่รูปแบบที่ 1 กันก่อนนะคะ ระหว่างที่เด็กๆทำกิจกรรมเนี่ยก็อย่าลืมกดพักวิดีโอไว้ก่อนนะคะ พอบันทึกผลเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กดเล่นวิดีโอต่อเพื่อที่จะไปดูรูปแบบที่ 2 แล้วก็รูปแบบที่ 3 ต่อไปค่ะ
อันนี้คือรูปแบบของกิจกรรมนะคะ นักเรียนที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ
มาถึงตรงนี้นะคะ เด็กๆเนี่ยก็น่าจะบันทึกผลของตนเองเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ย แล้วก็น่าจะตอบครูได้แล้วใช่ไหมคะว่าการนำเสนอข้อมูลค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้ง3รูปแบบเนี่ยมีข้อมูลอะไรที่เหมือนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันดีกว่านะคะ การนำเสนอข้อมูลทั้ง3รูปแบบเนี่ยก็มีข้อมูลที่เหมือนกันนั่นก็คือชนิดของเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดนั่นเองค่ะ ไหนมีใครตอบถูกกันบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสิว่าการนำเสนอข้อมูลรูปแบบใดที่จะทำให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วว่าค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดเนี่ยมีค่ากี่บาท แล้วก็การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบใดนะคะที่จะทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใดเนี่ยจะมีค่าไฟฟ้าต่อเดือนสูงที่สุดค่ะ เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าการนำเสนอข้อมูลรูปแบบใดเนี่ยที่จะทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วว่าค่าไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดเนี่ยมีค่าเท่าไหร่บ้าง ไม่รู้ว่าเด็กๆเนี่ยตอบรูปแบบไหนกันบ้างนะ รูปแบบนั้นนะคะก็คือรูปแบบตารางนั่นเองค่ะเพราะว่ารูปแบบนี้นะคะก็มีการบอกค่าตัวเลขอย่างชัดเจนซึ่งก็จัดเป็นระเบียบอยู่ในตารางก็จะทำให้เราหรือว่าผู้อื่นเนี่ยสามารถเข้าใจได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วยว่าค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดเนี่ยมีค่าเท่าไหร่บ้างนั่นเองค่ะ แล้วการนำเสนอรูปแบบใดที่จะทำให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใดเนี่ยมีค่าไฟฟ้าสูงที่สุดล่ะคะ เด็กๆตอบกันแบบไหนบ้างเอ่ย รูปแบบนั้นนะคะก็คือรูปแบบแผนภูมิรูปภาพนั่นเองค่ะเพราะว่ารูปแบบนี้นะคะจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นจำนวนเหรียญได้ชัดเจนค่ะแล้วก็สามารถทำให้เปรียบเทียบข้อมูลเนี่ยได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดไหนนะคะจะมีค่าไฟฟ้าต่อเดือนสูงที่สุดนั่นเองค่ะ จากกิจกรรมในตอนที่1นะคะเด็กๆก็จะเห็นแล้วว่าการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบเลย ซึ่งถ้าเราต้องการตอบคำถามจากข้อมูลหรือนำเสนอข้อมูลในที่แตกต่างกันเนี่ยก็ควรที่จะเลือกรูปแบบในการจัดกระทำข้อมูลและสื่อความหมายข้อมูลในรูปแบบที่แตกต่างกันด้วยนะคะ เอาละค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวครูจะให้เด็ก
นะคะ กิจกรรมนะคะของ ตอนที่1นะคะ ที่นักเรียนได้ดูไปก็จบลงแล้ว ทีนี้ตานักเรียนลงมือทำ เมื่อกี้คุณครูคิดว่าน่าจะมี นักเรียนที่ยังเขียนไม่ทันใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนลองเขียนเองก่อนนะคะ แล้วคุณครูก็มี เฉลยให้นักเรียนดูว่านักเรียนจะเขียนเหมือนคุณครูหรือเปล่านะคะ ดูนะคะ โจทย์ผลการอภิปรายคืออะไรคะนักเรียน ข้อมูลค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีระดับ ประสิทธิภาพพลังงานเบอร์ 5 ที่นำเสนอทั้ง 3 รูปแบบนะคะ ประกอบด้วยข้อมูลที่เหมือนกันได้แก่อะไรทบทวนก่อน 3 รูปแบบนี้มีรูปแบบอะไรบ้างคะ แบบข้อความนะคะ แบบแผนภูมิรูปภาพนะคะ แล้วก็แบบตารางนะคะ ในคาบที่แล้วนะคะ คุณครูได้ บอกนักเรียนไปแล้วใช่ไหมคะว่า แบบไหนที่มันดูง่ายที่สุด หรือว่าที่เราสร้างง่ายที่สุด แล้วก็ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจได้ง่าย ที่สุดนะคะทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ ว่าข้อมูลค่าไฟฟ้านะคะ ต่อเดือนนะคะ ของเครื่องใช้ไฟฟ้ามีประสิทธิภาพพลังงานเบอร์ 5 ที่นำเสนอทั้ง 3 รูปแบบประกอบด้วยข้อมูลที่เหมือนกันได้แก่อะไร อะไรที่มันเหมือนกันที่เมื่อกี้ ในวิดีโอเขามีมาให้นะคะ เฉลยเลยนะคะ ก็คือชนิดของเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ข้อที่ 1 ก็คือชนิดของเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ต่อไปนะคะ มาดูอีกนะคะ ข้อที่ 2 ว่านักเรียนตอบอะไร เมื่อกี้นักเรียนเขียนทันไหมคะถ้าเขียนไม่ทันก็มาดูคุณครูเลยค่ะ พัม นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือค่าไฟฟ้าต่อเดือนนะคะ ของเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เป็นข้อมูลที่ เหมือนกันทั้ง 3 รูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแบบข้อความนะคะ แบบแผนภูมิรูปภาพ แบบตารางนะคะ ทั้ง 3 ลักษณะนี้นะคะ นักเรียน มันก็เป็นไงคะ ได้รับข้อมูลที่ เหมือนกัน เข้าใจไหมคะ แต่จะจัดอยู่ในรูปแบบไหนที่จะสามารถให้นักเรียนเนี่ย หรือว่าคนอื่นนะคะ เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดต่อไปใช่ไหมคะ แบบฝึกหัดต่อไป มาดูแบบฝึกหัดต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะ คืออะไรอ่ะ แบบฝึกหัดนี้นะคะเขาถามว่ารูปแบบการนำเสนอข้อมูลที่เข้าใจได้ง่ายถูกต้องในเวลาที่เร็วคือ นักเรียนคิดว่าอะไรคะ นักเรียนคิดว่าอะไรคะ มาดูนะคะว่านักเรียนจะตอบเหมือนคุณครูไหมคะ ใน3รูปแบบเนี้ย ที่คุณครูได้กล่าวไปแล้วเนี่ย3รูปแบบเนี้ยก็คืออะไรคะ แบบ ข้อความ แบบแผนภูมิรูปภาพ แบบตารางนะคะ แบบไหนคะที่ทำให้เข้าใจง่ายถูกต้องในเวลาที่รวดเร็วด้วยนะคะ ดูนะคะ ปิ้ว แบบตารางนั่นเองนะคะ ใครตอบเหมือนคุณครูบ้างนะคะ ใครตอบเหมือนคุณครูบ้างคะ หรือนักเรียนจะเอาแบบแผนภูมิรูปภาพก็ได้ใช่ไหมคะ มาดูอีกนะคะ เพราะอะไรคะทำไมคุณครูถึงบอกว่าแบบตารางนะคะมาดูกันเลยนะคะ เพราะอะไรเพราะว่า รูปแบบตารางบอกค่าตัวเลข อย่างชัดเจนใช่ไหมคะ พอเราเห็นตัวเลขแล้วเราก็ ตามค่านี้นะ เราเห็นใช่ไหมคะ ใครตอบเหมือนคุณครูคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ทันก็สามารถเขียนลงได้นะคะ แล้วก็สต็อปไว้ แล้วก็เขียนลงไปในสมุดหรือแบบฝึกหัด อย่าลืมนะคะ แบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ ใครยังไม่มีก็สามารถมาซื้อได้ที่โรงเรียนนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มาพบกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะคะ ครั้งหน้าเราจะมาสแกน QR code เกี่ยวกับ ค่าไฟฟ้านะ ทั้งหมดกี่เดือนคะนักเรียน ทั้งหมดกี่เดือน ทั้งหมด 6 เดือนนะคะ นี่ใครที่มีแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้วันนี้สำหรับคุณครูตุ๊กตาก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ใครสงสัยอะไรก็ถามผ่านไลน์ได้เลยนะคะ หรือ ถามคุณครูประจำชั้นนะคะ ให้คุณครูประจำชั้นมาถามคุณครูเพื่อรับคำตอบนะคะ ไปแจ้งให้นักเรียนทราบอีกทีก็ได้นะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายนักเรียน สวัสดีค่ะ